นะครับ เราจะมีปัญหาเรื่อง integrate diff ไส้ diff ไส้ integrate ไส้เนาะผมจะมีอธิบายอย่างนี้นะ integrate cos x dx ได้ sin x diff sin ได้ cos เนาะ integrate cos u du ได้เท่ากับเท่าไหร่ sin u บวก c นะบวก c เห็นไหมว่าเราจะต้องเปลี่ยน x เอ่อถ้าเป็น u function เราก็ต้องเปลี่ยน u เหมือนกัน ทีนี้ integrate cos u ส่วนสี่เป็นไง du คุณจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยใหญ่ ๆ ตรงเนี้ยมันไม่เป็น u เหมือนกัน ผมจะต้องเปลี่ยนไปเป็นรูปนี้ ให้เหมือนกัน ถูกไหมครับพีรพัฒน์
ครับอาจารย์
อ่าคิรติ
ครับ
ปวันรัตน์รัตพล กิตชัย ผมเรียกส่งไปนะ
ครับ
กิตติน อ่าชาวลิตเข้าใจไหมเหมือนเพิ่งมาเลยนะชาวลิตผมไม่เคยเห็นเลยนะ เดี๋ยวเพื่อนที่ถ่ายรูปทั้งหมดนะครับ โพสต์รูปลงไปในไลน์ด้วยนะ วันนี้สอนเยอะมากเลยหลายหน้านะครับ ทีนี้ integrate cos u อันนี้มัน diff u มันเกินไหม diff u ก็มันเกินมาเป็น integrate ตรงนี้ เอ่อหนึ่งส่วนสี่ cos u ส่วนสี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น diff อะไร du ทีนี้ถามว่ามันเท่ากันไหม ระหว่างอันเนี้ยค่านี้กับค่าเนี้ยมันเท่ากันไหมครับ ค่านี้กับค่านี้เท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
ไม่เท่า เพราะว่ามันเกินมาเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสี่ดังนั้นผมจะต้องทำไง
หนึ่งสี่
เพื่อให้มันเท่ากัน ผมจะต้องเอาสี่มาคูณครับ เป็นรูปนี้ ผมจะต้องเติม ผมจะต้องเติมเลขสี่เข้าไปคูณ ใช้สีตัวเติมใช้สีน้ำเงินนะครับอ่ะพอเติมเลขสี่เข้าไปคูณปุ๊บ อันเนี้ยเท่ากันยัง เนี่ยมันหนึ่งส่วนสี่นะ ผมเติมเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้มันไม่เท่ากันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมลบทิ้งเลย ถูกไหมครับ ตรงเนี้ยเท่ากันยังครับ กิตินเท่ายัง
เข้าแล้วครับ
อ่า มีใครสงสัยครับ ยกมือสีเหลืองได้เลยครับ ผมจะอธิบายอีกรอบ หนึ่งแต่เป็นรูปแบบใหม่ มีใครสงสัยยกมือสีเหลืองได้เลยครับ เอาอธิบายใหม่ได้ แต่แต่จะไม่ไม่ซ้ำเดิมเลย อธิบายใหม่ เข้าใจไหมสหสวัสดิ์ กดมือสีเหลืองเลย อย่าไปเครียด
อาจารย์ครับสี่มาจากไหนอะครับ
อันนี้ใครถามเนี่ย เอ่ยชื่อเลย
กิติชัยครับผม
อ่า กิติชัย สี่มันมาจากการที่มัน diff u diff u ส่วนสี่มันเกินมาถูกไหมพอมันเกินมาสี่มันถ้าสมมติว่าผมทำอย่างเงี้ย ทำข้อนี้ integrate cos u ส่วนสี่ du ส่วนสี่ อ่าจะได้ออกมาเป็นอะไร integrate cos u ส่วนสี่ diff u ส่วนสี่ก็เป็นหนึ่งส่วนสี่ du หรือเท่ากับหนึ่งส่วนสี่นะครับ integrate cos u du ส่วนสี่ตรงนี้ โอเคไหมกิติชัย คุณเห็นไหมว่าถ้าในรูปนี้สีน้ำเงินเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกัน แต่ผมต้องปรับให้มันเท่ากันถูกไหม อ่าให้มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้หนึ่งส่วนสี่มันเกินมา มันเกินมาหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นของเดิมมันไม่มีหนึ่งส่วนสี่ ต้องทำไง ผมถ้าผมปรับเป็นรูปนี้ผมต้องคูณด้วยสี่เข้าไป งงไหม อ่ะทีนี้ผมจะอธิบายอีกรูปแบบหนึ่ง ฟังนะ integrate cos u ส่วนสี่เราเรียกว่าเทคนิคนี้ว่าการ diff ไส้ หรือ integrate ไส้นะครับ ให้ตัว เอ่อตัว a เท่ากับ u ส่วนสี่ โอเคนะ ตัว a เท่ากับ u ส่วนสี่เพราะนั้นเขียนใหม่เป็น integrate อะไร cos a ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรครับ สี่ a เท่ากับ u ไหม เพราะนั้น du ผมเป็นเท่าไหร่ d สี่ a ไหมครับ ออกมาเป็นเท่าไหร่ อ่าสี่ เออ อันนี้ง่ายกว่าไหม cos a d a ง่ายกว่าไหมครับกิติชัย
เข้าใจกว่าเมื่อกี้ครับผม
โอ้โห นี่แหละ ผมต้องการประโยคนี้ คือ integrate เราเรียกนี้ว่าเราเรียกเทคนิคว่า integrate ไส้ เพราะฉะนั้นเราต้องแทนไส้ไปก่อน ให้ a เราเป็นไส้เนาะเป็น u ส่วน สี่ แล้ว แล้วเป็น สี่ เอ เท่ากับ u เพราะฉะนั้น integrate cos เลย cos a สี่ a ดึง สี่ ออกมาปุ๊บก็จะเป็น integrate cos a ทีนี้ถ้าผมเขียนแบบสวยๆก็จะเป็น integrate อะไร สี่ integrate cos u ส่วน สี่ d u ส่วน สี่ ได้ไหม ได้ไหมสมโพธเพราะนั้นช็อตอย่างเงี้ยอาจารย์เขาจะสอน แต่หาคนสอนแบบนี้ยากนะ ที่จะให้ให้เราเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ เข้าใจนะครับ เกิดอะไรขึ้น integrate cos a ได้ อ่า integrate cos a ได้อะไร sin a ครับ dA ถูกไหมก็แทนเข้าไปเป็น สี่ sin u ส่วน สี่ นั่นเอง เป็นไงกิตติชัยเข้าใจดีขึ้นยัง ช็อตนี้เป็นช็อตตำนานเทพนะที่ผมเรียนมาเราก็ต้อง ผมนั่งสงสัยต้องนานว่าผมจะเข้าใจ integrate ไส้ยังไง diff ไส้ผมก็ต้องเปลี่ยนไส้ให้มันได้ กิตตินเข้าใจไหมครับ กิตตินบอกจดไว้ก่อน
ครับครับอาจารย์
อ่า กิติชัยเข้าใจไหม
พอเข้าใจแล้วครับอาจารย์
กิติชัยอ่ะ อ่ากิตกิติอ่ะ ผมทำให้คุณงงไหมครับกิติ
เหรอ
อ่า เข้าใจไหม
และไอ้ตรงไอ้นัดที่สามอะ d u ส่วนสี่นี่มันมันก็ก็คือแทนเป็น a ไปถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับ ผมเขียนให้คุณเห็นว่าเป็น du จริงๆแล้วไม่ต้องเขียนก็ได้นะลบทิ้งเลย ก็เป็นรูปนี้ถูกไหมครับ เข้าใจง่ายขึ้นเลยไหม
ครับเข้าใจแล้ว
เออ นี่เข้าใจง่ายขึ้น นี่ก็คือเทคนิคการ integrate ไส้ ผมเขียนเลยนะ เรียกว่าเทคนิค integrate เทคนิค integrate integral นะครับ ไส้ในนะครับ โอเคเนาะเราจะได้ อ๋อ มองให้ เราต้องมองไส้ให้เป็นก็คือ a เท่ากับ u ส่วน สี่ สี่ a เท่ากับ u แล้วก็ไล่ไปครับ อืม ได้นะครับ ทุกคนโอเคนะ ผมจะจบ แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปโจทย์ไปให้นะครับ ข้อหนึ่งข้อสองเนาะ ให้คุณเราไปทำนะครับ ทีนี้ผมขออย่างเดียวในช่วงเวลาห้าวันจันทร์ถึงศุกร์คุณทำสองข้อนี้ก่อนให้เข้าใจ เดี๋ยวผมจะส่งการบ้านไปสามสี่ห้าในช่วงจันทร์ถึงศุกร์นะ คุณทำสองข้อนี้โดยการปิดหนังสือแล้วลองเรียกดูว่าคุณจะได้ขั้นตอนที่หนึ่งสองสามสี่ไหม เข้าใจไหมครับ ถ้าคุณทำสี่ขั้นตอนได้เข้าใจปุ๊บ ถึงตอนนั้นเวลาที่คุณจด เอ สี่ มาคุณจะทำได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคุณเข้าใจกระบวนการทำแล้ว สิ่งที่คุณไม่ได้คืออะไร สูตร diff สูตร integrate เดี๋ยวคุณเข้าไปเรียนเอา อันนี้มันอยู่ใน cal หนึ่ง cal สองคุณ อันนี้ผมสอน เดี๋ยวข้างหน้าผมจะมาเปลี่ยนเป็น coordinate เป็นอ่า ยู วี ไปเป็น r theta แล้วก็พวก sphere กับกับทรงกระบอกกับ sphere นะครับ หลังจากนั้นก็จบ ผมจะสอนเรื่อง integrate เขาเรียกว่าพวก Laplace Fourier ในครั้งที่ต่อไป ครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนขั้วก่อน เปลี่ยนเป็นเป็น coordinate ก่อนนะครับ อันนี้อันนี้ครั้งที่สามใช่ไหมครั้งที่สี่จะเป็น coordinate ก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้นหนึ่ง diff ตัวหลายตัวแปรเพื่ออะไรเพื่อไม่ได้ให้ได้ diff Jacobian ได้สอง integrate ตรงนี้ได้ ได้ได้วันนี้ได้แค่นี้นะ เอาแค่นี้พอนะครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมขอสอบ
ขอบคุณครับสวัสดีอาจารย์ครับ
อะไรนะครับ
วันเสาร์นี้ต้องวันเสาร์นี้เรียนเวลาเดิมปกติเลยใช่ไหมครับผม
จ้าจ้าจ้าทีนี้ขอถามนิดนึงก่อนจบอย่าเพิ่งออกนะ แคลเอ่อฟิสิกส์สองเกรดออกยัง
ยังเลยครับแคลสองก็ยังไม่ออก
ยังครับ
อ่า
ครับ
โอเค ฟิสิกส์สองน่าจะเป็นอยู่ที่ฝ่ายทะเบียนที่ยังไม่ออกเนาะเพราะส่งเกรดไปให้แล้ว อ่า ต่อไปเนาะอ่า